วันที่ 11 เมษายน 2566 สำนักงานของดาไล ลามะ ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณแห่งทิเบต ออกมาแถลงการขอโทษสาธารณชนทั่วโลก โดยเฉพาะเด็กชายที่อยู่ในคลิป ซึ่งกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมและครอบครัวของเด็กชายต่อความรู้สึกที่เจ็บปวดและความขุ่นเคืองใจที่เกิดขึ้นจากคำพูดของดาไล ลามะ โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ในเมืองไมคลาวกัน ชานเมืองในธรรมศาลา อำเภอกังคลา รัฐหิมาจัลประเทศทางตอนเหนือของอินเดีย เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งเผยให้เห็นองค์ดาไล ลามะในวัย 87 ปีกำลังจูบปากของเด็กชาย ทั้งยังแลบลิ้นออกมาและกล่าวติดตลกให้เด็กชายดูดลิ้นของตนเองอีกด้วย อย่างไรก็ตามแถลงการณ์ของดาไล ลามะระบุว่า องค์ดาไล ลามะมีพระประสงค์ที่จะขออภัยต่อเด็กชายและครอบครัวของเขา ตลอดจนเพื่อนของพระองค์ทั่วโลก ส่วนคำพูดที่อาจจะก่อให้เกิดความเจ็บปวด พระองค์มักจะหยอกล้อกับผู้คนที่เขาพบเจอด้วยวิธีที่ไร้เดียงสาและขี้เล่น ทั้งในที่สาธารณะและต่อหน้ากล้อง ขณะที่ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง บางส่วนระบุว่า ตกใจมากที่เห็นการกระทำอย่างนี้ โดยดาไล ลามะในอดีตเขาเคยต้องขอโทษสำหรับความคิดเห็นที่เหยียดเพศของเขา และในตอนนี้เขากำลังดูดลิ้นของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ช่างน่ารังเกียจ